สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาน้องมาร์กี้ทำการบ้านและก็อ่านหนังสือที่ครูให้มานะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูกจอ
จอไอใจสะกดว่าจอไอใจ บอไอใบไม่โทใบสะกดว่าบอไอใบไม่โทใบ ขอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาน้องมาร์กี้ทำการบ้านและก็อ่านหนังสือที่ครูให้มานะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูกจอ
จอไอใจสะกดว่าจอไอใจ บอไอใบไม่โทใบสะกดว่าบอไอใบไม่โทใบ หอรอไอไหลสะกดว่า หอรอไอไหล แม่อะไรเนี่ย
หอยอ
หอยอไอใหญ่ไม่โทใหญ่
ไม่เอก
ไม่เอกใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
สะกดว่า
สะกดว่า หอยอไอใหญ่
ไม้เอก
ไม้เอกใหญ่
คอรอ
คอรอไอไก่ ไข่ไม่เอกไข่
ใคร
ไข่
สะกดว่าคอ
คอรอไอไข่
ไม้
ไม้เอกไข่
ใคร
ไข่ ต่อไปหน้าม่วง จอไอใจบอไอใบ สอไอใสดอไอได นอไอใน ยอไอใย หอรอไอไหล ขอรอไอไข
ใคร
ไข่ ฟอ
ไอ
ฟอไอไฟไม่เอกไฟ สอ หอเอ้ยไม่ใช่
สอ
สอไอใสไม่เอกใส่ชอไอใสไม่เอกใส่
ใช่
ใช่ หอไอไหไม่เอกไม่โทให้
ชอ
ชอ หอ
นี่ไงนี่ไง
ชอไอใช้ไม่
ชอไอใช้ไม่โทใช่
ชอไอใช้ไม่โทใช่ ตอไอไตไม่โทไต บอไอใบไม่โทใบ อะไรนะแม่สอ
สอ สระอะไรเนี่ย
สะ อะ
สออะ
สออะสะ ทอ
พอ
พอไอใบไม่โทไพ่
อ่านรวมกันว่าสะ
สะไพ่
สะไพ้
สะไพ่ หอ ยอ ใช่ปะ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ คอลอไอไก่ไม่เอกไข่
ใคร
ไข่
ใคร
ไข่ กอลอไอไก่ไม่โทใกล้
ใกล้ ฟอ
ฟออาฟาไม่โทฟ้า
ฟ้า
ฟ้า สอไอใส
อ่านรวมกันว่า
ฟ้าใส
เอ้ยเปลี่ยนได้ปะ
ฟอไอไฟไม่โทไฟ
ไม่เอก
ไม่เอกไฟดออีดี
อ่านรวมกันว่า
อะไรนะ
ฟอไอไฟไม่เอก
ฟอไอไฟไม่เอกไฟ ไฟ เจอ
ดออะไรนี่
ดออีดี
อ่านรวมกันว่า
ฟาไฟดี นออนนน
นออามนออามนามไม่โท
นอ นออามนำไม่โทน้ำ จออี จอไอใจ
รวมกันว่า
นา ใจ
น้ำใจ
น้ำ น้ำใจ กอไอไก
ไม่โท
ไม่โทใกล้
ชอ
ชอ
อิ
อี
ดอ
ดอชิด
ชิด
ชิด
อ่านรวมกันว่า ใกล้
ใกล้ชิด
อันนี้
ถอ เอ
ผออู
พออูอูไม่โทผู้
อภรลงในด้วยย่ายไทยคลิป
หอยอไอใหญ่ไม่โทใหญ่
ไม่เอก
ไม่เอกใหญ่ ขอ
รอ
ลอกอ
รอไม่ทันอากาศก็
ไม่หันอากาศกอ
รัก
รักกอ มา
ไม่มีก่อนะลูก
มาละกอ
ผู้ รวมกันว่ายังไง ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
รัก
รัก
ใคร
ไข้
หอนออู
หอนอเอ้ยหอนออูหู
หนู
หู หอ มอไอไหมไม่เอกไม่
ผู้ใหญ่รักใคร่หนูใหม่
ผู้ใหญ่รักใกล้หนูใหม่
หนูใหม่ห่วงใยผู้ใด
หนูใหม่ห่วงใยผู้ใด
เอาท่องอันนี้ ผู้
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่
ให้
ให้ สำพ้าย ใช้ของคอ ใส่เอ้ยไม่ใช่
ไฟ
ใฝ่ใจเอาไฟห่อ นี่หลงไหลใครขอดู
เฮ้ย
กาไข่
จะใคร
ขาไข่ลงเรียใบ
ดู
ดูน้ำใสและปลาปู
อ่านหนังสือเป็นตัวนี้
สิ่งใดอยู่ในตู้
สิ่ง มิใช่
มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง
โอ้ยเก่งอยู่ตัวนี้
อะไรนะ
บอ
บอ อาบาไม่โทบ้า บ้าใบถือยายบัว
หอ
หอ หอไอ
หออู
หออูหู
หูอะไร
บ้าใบเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
หูตา
หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี
โอ
เอาท่อง้ใหม่ท่องใหม่แม่ไม่บอกนะทีนี้
เก่งมากเก่งมาก เก่งตัวนี้
อะไรนะ
ผู้
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่
สมไปเรียนนั่นอันโรงเรียนสูงสูงอยู่ตัวนี้
และสะพายใส่ของคอ
ไฟ
ใส่ใจเอาไฟห่อนี่หลงไหลใครขอดูสิ่งใดอยู่ในตู้ อะไรนะ
มิใช่
มิใช่ อยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบถือยายบัวมาใกล้เคียง
หู
หู
ตา
ตา
มัว
มัวมาใกล้เคียง เจ้าท่องอย่าละเลี่ยง เจ้าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี
โอ้เก่งมากเลย เนาะ
หน้าไหนอีกลูก
เรียน
หน้า
ไปเรียนผลเก่งอยู่ตัวละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เล่มใหม่
เล่มใหม่จันนี้ จะเล่าให้ดู นิทาน
ครูให้ทำหน้าไหน
นิทานครูให้เราต้องนิทาน
เรื่องไหน
นี่กับ เรื่องนี้ก็เรื่องนี้เอาเรื่องนี้ก่อน
อ่านห้อง
กอ อะเอากอ เอ็น
คือว่านิทานเรื่องนี้ก่อน
นิทานเรื่องนี้ก่อน
กระต่ายกระต่ายกระเต่า
ไม่ใช่ กอรออะ
กอลออะกอ
อ่านว่าอะไร กอรอ
ลอกอลอ
อะ
อา
กระ
กะ
ตอ
ตอ อา
ยอ
ยอยาไม่
ไม่เอก
ไม่เอกไม่เอก
ไม่เอกย่า
ตาย
ตาย
ไอ
กับ
เดี๋ยวเหนื่อยแล้วเอ้ย
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ อันนี้ก่อน
ครูให้ท่องหน้าไหนบ้าง
เยอะอยู่ เยอะอยู่
เอาซุ่มทองแล้วอันไหนทองแล้วอัน
อันนี้ ไม่อันนี้ยังไม่ท่องเลยลืมไป
บุญแล้ว
อันนี้หอนอ ไม้เอกให้
ให้อะไรนะหน่วย
อ๋อไม่ใช่หน่วย วอย
กอ
ก
อา
อากา
รอ
รอ
อ่านว่าอะไร กราน
การ
รออี
แม่ไม่ต้องพูดละทางนิทานกันเถอะปะ
<laughs>
จะเล่าแล้ว
จะเล่าแล้วเอาลองเล่าดูดิ
อะไรนะ ก อาเอ้ยไม่ใช่กอ งอกองไม่โทกล้อง
อ่า
กล้อง
กล้อง
ชอบ
ชอบ สออบสอง เฮ้ยเฮ้ย
นออีนี้
น้อยนี้
นออี
ตาทา
นิ
ทาทานนี่ชอบนี่อย่าง
ทออะไรนี่
ทออานอทาน
ชอบ ชอบอะไร
อ่านรวมกันว่า กล้อง
กล้อง
ชอบ
ชอบนิทาน
เออ
ถอ
พอ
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 พอไม้เอก
พอ ไม้เอกพ่อ อ
อา
อานออัน
ไม้เอก
ไม้เอก
อ่าน
อ่าน
หอ
หอ
ไอ
ไอ ไหไม่โตให้
ฟอ
ฟอ งอ
ฟัง
ฟัง
พ่อ
พ่อ
อ่าน
อ่าน พ่อ
ให้
ให้
ฟัง
ฟัง พ่ออ่านให้ฟัง
โอเคนะคะ มาสอนการบ้านน้องมาร์กี้นะคะ เดี๋ยวจะพาบันทึกการบ้านพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย